อายุแค่ 20 กว่าแต่ว่าฟันหายไปเกือบหมดแล้ว ฟันหน้าสี่ซี่เนี่ยไม่มีนะแล้วไม่ได้ใส่ฟันปลอม แล้วฟันกรามเนี่ยค่ะ ข้างหลังทั้งสองข้างผุมากจนต้องถอนและไม่สามารถปักรากเทียมได้ทันทีด้วย พูดง่ายๆคือคนไข้จะเหลือแค่ฟันหน้าล่างเท่านั้น วันแรกที่เจอกันหมอจำได้ว่าเขามาหาหมอแล้วขอให้ทำรากฟันเทียม ซึ่งหมออะทำได้แค่ขอถอนทั้งหมดออกก่อนได้ไหม แล้วก็ทำรากเทียมได้แค่2ซี่ แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆนะหมอยังปักไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีการติดเชื้อที่ค่อนข้างเยอะ เราจะไม่เอารากเทียมไปใส่ไว้ในตำแหน่งที่เป็นหนอง และต้องรอยาวๆเลย 3-4 เดือนถึงจะเริ่มปักรากเทียมได้ค่ะ ทีนี้วันก่อนคนไข้ครบกำหนดที่จะพิมพ์ปากรากฟันเทียมหมอให้มาเพื่อ ใส่รากฟันเทียมเพิ่มด้วย ก็คือใส่ข้างล่างที่เหลือเพิ่มอีก4ซี่ คนไข้ขอให้หมออุดฟันให้ทั้งปากค่ะ แล้วก็ขูดหินปูน หมอก็ปักรากเทียม4ซี่ อุดฟันให้ทั้งปาก คือมันเกินครึ่งทางมาแล้วอะหมอรู้สึกได้ว่า เขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้างอะผ่านความเจ็บปวดผ่านความที่ไม่รู้ว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อจากนี้ หรือว่าจะไปหาหมอฟันแล้วหมอเขาจะว่ายังไงบ้าง ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผ่านความไม่รู้มามากมาย และท้ายที่สุดเขายอมตัดสินใจมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาหาหมอและค่อยๆเคลียร์นี่เราเจอกันครั้งที่2แต่ว่ามันผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วอะมันไม่มีอะไรที่มันสายเกินแก้ค่ะ คือมันดีที่สุดแล้วอะณวันที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะมาทำฟัน แก้ไขทุกอย่างเพื่อให้คุณได้คุณภาพชีวิตที่ดีของคุณกลับคืนมาค่ะ